ค่ำคืนก่อนคริสต์มาส หมู่บ้านเอลฟ์เต็มไปด้วยแสงไฟอบอุ่น แต่ทันใดนั้นเสียงไอของซานต้าใหญ่ก็ดังขึ้น <coughs> ปีนี้ดูเหมือนเราจะไปส่งของไม่ได้แล้ว เอลฟ์ตกใจและเริ่มหาทางแก้ไขทันที หัวหน้าเอลฟ์เอ่ยขึ้น เราต้องปลุกเขาแล้วซานต้าตัวจิ๋ว ในห้องลับ แสงสีทองสว่างขึ้น ตู้คริสตัลเปิดออก เผยร่างมินิซันต้าตัวเล็ก 20 เซนติเมตร แก้มกลมใส่ชุดแดงจิ๋ว น่ารักและกระฉับกระเฉง ภารกิจนี้ข้าตัวเล็กรับไว้เอง เขากระโดดลงมาพร้อมเสียงเชียร์จากเอลฟ์ เมื่อมินิซันต้าจะขึ้นเลื่อน กลับพบกวางเรนเดียร์คู่ใจเป็นกวางจิ๋วสูงเท่าขวดนม แถมยังดื้อสุดๆ มันกำลังกินป้ายชื่อว่า ห้ามกิน มินิซันต้าบ่นว่าภารกิจนี้เหนื่อยแน่ๆ เลื่อนบินขึ้นฟ้าท่ามกลางหิมะโปรย มินิซันต้าดีใจกับวิวสวยๆ แต่กวางจิ๋วกลับ หันไปกินดาวตกทีละดวงเหมือนเป็นของว่าง หยุดกินสักที นั่นแสงดาวนะไม่ใช่ขนม บ้านแรกเป็นบ้านของเด็กชายชื่อพีท มินิซันต้าต้องปีนช่องปล่องไฟจิ๋ว แต่เพราะตัวเล็กเกินไปเลยหล่นลงมาแบบหมุนติ้วติ้ว กวางจิ๋วหัวเราะเสียงดังลั่น แต่สุดท้ายมินิซันต้าก็วางของขวัญไว้ข้างต้นคริสต์มาสสำเร็จ บ้านต่อไปเป็นบ้านเด็กหญิงไมล์ซึ่งยังไม่หลับ ตาเป็นประกายรอซานต้าเต็มที่ มินิซันต้าต้องแอบหลังแจกันบ้าง กลิ้งไปหลบใต้โต๊ะบ้าง สุดท้ายคว้าพรมคันฟูมาห่อตัวทำตัวเป็นตุ๊กตาหิมะมีเคราไมล์เดินมาดู เอ๊ะ ทำไมเคราขยับ มินิซันต้ากลั้นหายใจสุดฤทธิ์เมื่อไมล์ง่วงจนหลับไป มินิซันต้าค่อยๆ คลานไปวางของขวัญ ทุกก้าวมีเสียงเอี๊ยดเบาๆ จนเขาเหงื่อตก พอวางเสร็จเขาก็กระซิบว่า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีที่สุดของเธอนะ ระหว่างบินกลับ กวางจิ๋วเกิดปวดท้อง เพราะกินดาวมากไปทำให้เลื่อนไม่ทรงตัว มินิซันต้าต้องเกาะแน่นๆ ก่อนจะหาวิธีแก้โดยการให้กวางจิ๋วดื่มน้ำหิมะ ไม่นานกวางจิ๋วก็กลับมาสดใสและบินพุ่งขึ้นฟ้าอีกครั้ง พวกเขากลับมาถึงบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของเอลฟ์ มินิซันต้าลงจากเลื่อนอย่างภูมิใจ กวางจิ๋วกระโดดโลดเต้นไม่หยุดหยุด แม้จะท้องป่องเพราะกินดาวมากไปก็ตาม เช้าวันคริสต์มาสซานต้าใหญ่ตื่นขึ้น และพบว่าทุกบ้านได้รับของขวัญครบ เขาหันไปมองมินิซันต้าที่กำลังกินคุกกี้อย่างเหนื่อยล้าซานต้าใหญ่ยิ้มแล้วพูดว่า เจ้าตัวเล็ก เจ้าคือฮีโร่ของปีนี้จริง ๆ มินิซันต้าหัวเราะ ภารกิจสำเร็จแล้วครับ ท่ามกลางหิมะที่โปรยลงมาเบาๆ มินิซันต้าและกวางจิ๋วยืนเคียงกัน ทั้งสองยิ้มและโบกมืออย่างอบอุ่น แม้ตัวจะเล็กเพียงใด แต่หัวใจของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง ส่งท้ายคืนคริสต์มาสด้วยความอบอุ่นที่แผ่ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แม้ซานต้าจะป่วยและไม่สามารถทำงานได้ แต่ความร่วมมือและความพยายามของมินิซานต้าและเหล่าเอลฟ์ทำให้ภารกิจสำเร็จ ความยากลำบากทำให้เราได้เรียนรู้ศักยภาพของตัวเอง และย้ำเตือนว่าแม้ตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่ก็สามารถสร้างความสุขให้คนอื่นได้ ความรัก ความเอาใจใส่ และความสามัคคีสำคัญกว่าสิ่งใด ส่งต่อความอบอุ่นและความหวังให้ทุกคนในค่ำคืนนี้ค่ะ